ราคาในปัจจุบันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเราตีฟิโบเป็นชุดแรกของราคาในขาลงนะครับ กราฟได้วิ่งจบในแนวฟิโบของ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ และไม่สามารถวิ่งทะลุลงมาได้ มุมมองนี้เป็นมุมมองที่บ่งบอกถึง pattern ในการวิ่งของราคาในเช้าวันนี้ก็คือมองว่าเป็นรูปแบบของ เอ บี ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการวิ่งราคาโดยการตี trend line ของตัวราคาทองคำในเช้าวันนี้ก็คือรอให้กราฟ break ใน trend line นี้ออกไปก่อนนะครับ มุมมองในการเข้าเทรดหรือมุมมองในการมองแนวโน้มราคาทองคำก็คือรอให้กราฟ break ใน trend line นี้ออกไปก่อนนะครับ เราก็จะไปหาจุดในการเข้าเทรด จุดในการเข้าเทรดก็คือโฟกัสในการเข้าเทรด order buy นั่นเองนะครับ ถ้ากราฟสามารถวิ่ง break ใน trend line นี้ออกไปได้นะครับ เรามองว่ากราฟมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบข้างบนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการโฟกัสเข้าเทรด order buy เป็นหลักนะครับ ส่วนในราคาในปัจจุบันนี้เป็นช่วงของ sideway นะครับ ก็ใครเข้าเทรดก็ให้เน้นการเข้าเทรดในระยะสั้นเอานะครับ เป็นกรอบราคาเอาแล้วกันนะครับ ของตัวทองคำในเช้าวันนี้นะ